เครื่องเลย
ไอ้ยังก็ได้
ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสามารถทักเพจได้เลยนะคะ พี่น้องทักเพจเข้ามาเลย
ได้เลยเดี๋ยวนี้แหลกเก่าพัน
เลิศ ปังมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ด้วยพี่น้องเด้อรับรองว่าได้ฟังเสียงสดๆของน้องอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> เพราะว่าเพลงนี้ไม่ได้เล่นโดนแล้ววันที่เนียนเพิ่นห้องก็สิได้มาแกะใหม่อีกก็เลยต้องท่า
บ่ได้ลองโดนคือกัน
เป็นบ่ครับปกติเราหนูถนัดเนี่ยอะไรเนี่ยลูก
แต่ถนัดแนวถ้าถนัดอีหลีแนวถนัดอีหลีจะเป็นลูกทุ่งจ๋านะครับ แต่ว่า
ครับ
กับหมอลำกับลองลงมาครับ
อ๋อแต่ก็ได้คือกันแมันบ่
ได้คือกัน
นี่ ชอบร้องลูกทุ่งไปประกวดร้องเพลงที่ไหนไหม
โอ้นับไม่ถ้วนเลยครับ
ใช่ไหม
ก็บางเวทีก็ผู้จัดจะจำได้ครับ
เพื่อนวะ <laughs> นี่
แต่อย่าลืมซื้อตั๋วคือเขามาให้กำลังใจทั้ง พี่ๆในวงแล้วก็ผมด้วยนะครับ
นี่ฝากน้องไส้หลาด้วยพี่น้องด้วยน้องไส้หลานะคะ เขามาไหมนะคะ น้องฮานนะคะ นี่ เดี๋ยวรอน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องนานแล้วเพลงนี้ก็แบบเป็นเพลงยากเด้เพลงนี้
ยากครับเพราะว่าแบบ ยากอีหลี
เป็นเพลงโชว์เลยก็ว่าได้นะคะ เพลงนี้ คือต้องทำให้ถึงแล้วก็แม่ๆนะคะ รอให้กำลังใจเยอะมากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะมือนี่ถึงเสียงมาเต็มร้อยแต่ว่าใจนี่สู้เกินร้อย
เกินร้อย
<laughs> นี่ สู้เกินร้อยขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะคะ ที่ส่งให้น้องแล้วก็ทางวงด้วยนะคะ วันนี้ เต็มที่แน่นอนนะคะนาริตาไลฟ์รอบที่188ด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องว่าขอฟังล่ำหลายๆว่าสันขอฟังล่ำหลาย
ก็ถ้าเบิ่งในทุกปีเด้อครับเด้อ
ๆนี่